ฮัลโหล พุดดิ้งการ์เด้นนะ อืม วันนี้ เรามีอะไรจะมาสารภาพกับทุกคนด้วยเลย <laughs> คือเราอะที่เราหายไปไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ เห็นหน้าเราในคลิปอะไรอย่างเงี้ย คือเราแบบว่า ช่วงนั้นเรากำลังป่วย นะ อืม เราเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นแพนิคด้วย จุดเริ่มต้นของเราก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงในการที่ เออเออเราจะไม่พูดถึงได้ไหม เพราะว่า มันเศร้าเหลือเกิน โอเค เราจะพูดถึงว่า ช่วงที่หายไปเราเป็นไงบ้างเนาะ ก็ช่วงที่หายไปเราก็ไปปรึกษาแพทย์ เรา แอบพ่อแม่ไปปรึกษาแพทย์ด้วยแหละ <laughs> อย่าบอกใครนะจิ๊วๆแต่ว่าไม่ทันแล้วแหละ ก็ไปปรึกษาแพทย์เสร็จใช่ไหม เขาก็ อีก สัปดาห์หนึ่ง เขาก็ให้คุณหมอ มาพบกับผู้ปกครองของเราก็คือพ่อของแม่เรา สุดท้ายพ่อกับแม่เราก็รับรู้แล้วก็ให้เราหยุดงานทุกอย่างเลย เพราะว่าเราไม่สามารถทำงานอะไรได้ แม้กระทั่ง ถ่ายคลิป ที่แบบ อยากทำให้มันสนุกอ่ะ เออเนอะแล้วก็ทำไม่ได้ เออ แล้วก็แบบว่าต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจเลยแม่ทำอย่างเดียว คือ สิ่งเราไม่มีสิ่งที่แบบเราสนใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนนี้เราก็เริ่มเราตั้งแต่ว่า ก็มีอยู่ ครั้งหนึ่งแม่ให้กลับมาบำบัดด้วยต้นไม้อะไรเงี้ย คุณหมอเขาก็แนะนำ แล้วก็ หลายๆอย่าง เพราะว่าเราเป็นหนักถึงขั้นนอนโรงพยาบาลสองวัน เพราะเราเครียดมาก เครียดแล้วก็แบบกินยานอนหลับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคน อย่าทำตาม อย่าทำตามเด็ดขาด แล้วก็โดนดุมาหลายรอบแล้วแหละ <laughs> นั่นแหละ ก็ ใครที่กำลังท้อหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนเรานะ ก็ อย่าคิดทำร้ายตัวเอง ยังมีคนรอบข้างที่รอเราอยู่ข้างหลังนะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ต่อไปนี้ก็ขอให้ผ่านเป็นไปด้วยดี ต่อไปนี้เราจะมีช่องใหม่ก็คือช่องบำบัดซึมเศร้ากับธรรมชาติ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปประจวบกัน เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อนะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกที คลิปต่อไปรอเลยจ้าประจวบที่รัก บ๊ายบายทุกคน